พอพอพอ
ไม่รู้ว่ามันมีปืนหรือเปล่าไง
มีดินี่ไง
นั่นไง
ระเบิดผมระเบิดผม
ระเบิดตัวเอง
เฮ้ยอุ้ยสัตว์
ไม่ทำอย่างนี้วะ
แม่งเก็บสองเลย ช่างระวัง
จริง
เฮ้ยมามึงมานี่
ไอสัตว์คดีพลิก
เกือบไปดีนะอูซี่เหมือนกัน
อืม
โอเคล่วง
ครับ
นี่ไง
เราซื้อรถก่อนดีกว่า
เฮ้ยรถรถขวาขวา
มีรถมีรถ
ไล่เลยไล่เลย
โอ้โหขับขับให้หน่อยได้ไหมมีสติ๊กสองลูกขับให้หน่อยได้ไหม
แป๊บนึง
นี่เรื่องจริงนะเว้ยเขาสักตั้งแต่หนุ่มๆแล้ว
อืม
โอ้โหเมื่อสมัยวัยรุ่นน่ะก็นักเลง
สอง
ตีรันฟันแทงไปทั่ว
ให้พี่เดินสะดวกเถอะ
นี่มีดปืนไม่ได้แดกเขาหรอก จะมีก็มีอยู่แผลเดียวในที่ไหล่เนี่ย
โดนอะไรวะ
เมาตกรถเมล์แผลแตะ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 ไหล่ฉีกเย็บห้าเข็มร้องยังหมา
ไอสัตว์ไม่ต้องเล่าก็ได้
มึงเจอแรงลงไอสัตว์
ทางด้วย ตาย
เอ๊ะ
สวยจัง
เรียบร้อย
รั่วเลยสัตว์เอ้ยมันเปลี่ยนเป็นธนูเล่นก็ได้
ยังหมู
เปลี่ยนมาคืนไม่ทัน
มีมีอีกตัวหนึ่งระวังระวังพี่ครับระวัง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 
มันด่า
สวย
เฮียอะไรของมึงด่าใคร
Let's fight.
ใช่
ไหนเป็น
พี่ยิงนะพี่ใช้ เอ็ม จี อ่ะ
เชื่อใจพี่น้อง
สวย
อย่าไปสนใจว่าในห้องเครื่องมีอะไร
เบี้ย
โอ้ย
วนออกนอก
คือใครอยู่หลังพวงมาลัย
พี่ทับเต็มยากูตายวงซะเนาะ
น้อง
สวยเหลือตัวเดียว
เยี่ยมพี่
ตัวเรียบร้อยจะตายวง
เกือบตายวงไอ้